ข้าโพดกันแล้วค่ะข้าโพดกระป๋องสี่ทุ่มครึ่งแล้วหิวนี่ค่ะซื้อมาไว้ติดบ้านนะข้าโพดกระป๋องแก้ขัดได้นะแก้หิวนี่ค่ะอร่อยนะคะที่ห้องน,นี้ดูรัดพึ่งเรียดผมเสร็จทุกิปนี่ 这样搞没多难。理头，我刚结束啊，四点过。

ขับรถออกไม่ได้เลยนะคะลงถนนเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งพรุ่งนี้สามีก็ไม่ได้ไปทำงาน <c oughs>

เมาน้ำด้วยเนาะทานกับไอศครีมก็อร่อยนะคะคาปโตรีฮอนะลองทานดูนะคะอร่อยค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะเหมือนเราต้มข้าวโพดทานเลยโอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย,บาย